สุดช็อกดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ชาวราศีเมษเข้าวันนี้บอกเลยว่าเสียงสวรรค์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเปิดประตูโชคลาภให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินที่เคยติดขัดก็จะคลี่คลายออกเป็นเส้นทางทองคำเงินก้อนที่ไม่คาดคิดจะไหลหลั่งเข้ามาเหมือนสายธารจากฟากฟ้าดวงด้านโชคลาภชัดเจนมากจนทำให้หัวใจเต้นแรงไม่ว่าจะเป็นโชคจากการเสี่ยงดวงการลงทุนหรือแม้แต่การถูกหวยแบบไม่ทันตั้งตัวก็มีเกณฑ์สูงที่จะคว้าเงินหลักแสนไปจนถึงหลักล้านหนึ่งแสนหรือแม้แต่หนึ่งล้านบาทมาอยู่ในกำมือแบบที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดลบันดาลให้ราศีเมษได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ชีวิตที่เคยนิ่งเงียบจะพลิกกลายเป็นรุ่งเรืองความทุกข์ที่เคยกดทับกำลังถูกยกออกและเปิดทางให้คุณได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งความอุดมสมบูรณ์พลังบุญเก่าที่สั่งสมไว้กำลังมาส่งผลให้เกิดปาฏิหาริย์ในช่วงเวลานี้หลายคนอาจรู้สึกเหมือนฟ้าเปิดให้ก้าวข้ามอุปสรรคเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยโอบอุ้มและชี้ทางไปสู่ความสำเร็จ และในช่วงนี้ราศีเมษยังมีเกณฑ์ได้รับพรจากการสวดมนต์การบนบานศาลกล่าวหรือแม้แต่การทำบุญเล็กๆน้อยๆทุกสิ่งล้วนเสริมพลังบุญให้ดวงชะตาของคุณโดดเด่นขึ้นใครที่เคยผิดหวังเรื่องโชคลาภขอบอกเลยว่าครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอนเพราะดวงการเสี่ยงโชคกำลังเปิดออกกว้างอย่างที่สุด ในด้านการเงินนะคะไม่เพียงแค่มีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานหรือธุรกิจแต่ยังมีเงินพิเศษเงินฟลุกที่มาจากการเสี่ยงโชคด้วยตัวเลขที่คุณคิดว่าเป็นเพียงตัวเลขธรรมดาอาจกลายเป็นกุญแจทองที่นำพาคุณไปสู่เงินล้านความฝันที่คุณเคยเห็นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะบูชาอาจกลายเป็นตัวบอกใบ้ให้คุณคว้าโชคก้อนใหญ่ก็ได้ค่ะ ดังนั้นอย่ามองข้ามสัญญาณรอบตัวเพราะมันอาจเป็นเส้นทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการชี้ให้คุณเห็น นี่คือเวลาที่คุณต้องตั้งสติเปิดใจและพร้อมรับพลังแห่งความโชคดีทุกคำอธิษฐานกำลังมีโอกาสเป็นจริงอย่าปล่อยให้โอกาสครั้งสำคัญนี้ผ่านไปโดยที่คุณยังไม่คว้าไว้ค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคำทำนายจากช่องของเราและถ้าใครอยากส่งกำลังใจดีๆให้ทีมงานของเราอย่าลืมกด Super Thanks ด้วยนะคะทุกการสนับสนุนของคุณคือพลังที่ทำให้เราสามารถนำเรื่องราวดีๆคำทำนายแม่นๆและพลังศักดิ์สิทธิ์มาฝากทุกคนได้ต่อเนื่อง แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยังที่จะเปิดรับดวงใหม่เปิดรับโชคใหญ่และก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตเพราะนี่คือเวลาของราศีเมษที่จะพลิกชะตาพลิกดวงและก้าวไปสู่ความรุ่งโรจน์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เคยคาดฝันค่ะ เอาล่ะค่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นเปิดตำนานสุดช็อกดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ของชาวราศีเมษกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง ด้านการเงิน สภาพรวมราศีเมษ ชาวราศีเมษดาวประจำราศีคือดาวอังคารสื่อถึงความกล้าความแข็งแรงและพลังที่พร้อมจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเสมอชีวิตของคนราศีนี้จึงมักเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงการต่อสู้และการไม่ยอมแพ้แม้บางครั้งอาจเจออุปสรรคหนักแต่สุดท้ายก็มักพลิกชะตาและลุกขึ้นมายืนอย่างสง่างามได้ทุกครั้ง หลักโหราศาสตร์ไทย ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษจะมีผลต่อการเงินอย่างมากหากดาวอังคารโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีเช่นอยู่ในพระพลาภะโชคลาภหรือภพกดุมภะการเงินจะส่งผลให้การเงินคล่องตัวมีรายรับเข้ามาไม่ขาดสายมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากการลงทุนหรือการทำงานอย่างไรก็ตามหากดาวอังคารโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสียเช่นอยู่ในภพริกอุปสรรคหรือภพวินาศเสียหายอาจทำให้เกิดปัญหาทางการเงินมีรายจ่ายมากเกินตัวมีหนี้สินหรือถูกโกงได้ มุมมองหมอช้างหมอช้างแนะนำว่าชาวราศีเมษควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายควรมีการวางแผนทางการเงินที่ดีไม่ควรใช้จ่ายตามอารมณ์เพราะอาจทำให้เงินรั่วไหลได้ง่ายควรเน้นการลงทุนระยะยาวที่มั่นคงและหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงที่ดาวอังคารโคจรไม่ดีหากมีการลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ มุมมองหมอลักษณ์ หมอลักษณ์เน้นย้ำว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่มีความกล้าได้กล้าเสียในเรื่องการเงินซึ่งอาจเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียหากกล้าได้กล้าเสียในทางที่ถูกที่ควรจะทำให้รวยเร็วแต่หากกล้าได้กล้าเสียในทางที่ผิดอาจทำให้หมดตัวได้ง่ายหมอลักษณ์แนะนำให้ชาวราศีเมษใช้ความกล้าหาญในการหาเงินแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความมีสติและรอบคอบไม่ควรใจร้อนในการตัดสินใจเรื่องการเงิน แนวโน้มทั่วไป ชาวราศีเมษมักจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องจากความสามารถในการทำงานและจากความกล้าที่จะแสวงหาโอกาสใหม่ๆแต่ก็มีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินเก่งเช่นกัน ดังนั้นจึงควรสร้างวินัยทางการเงินที่ดีควรมีการออมเงินและลงทุนเพื่ออนาคตการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือทองคำอาจเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับชาวราศีเมษ สอง ด้านการงาน ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวราศีเมษกำลังเดินในตำแหน่งที่เข้มแข็งทำให้เกิดพลังผลักดันในเรื่องงานชาวเมษจะได้เริ่มต้นโครงการใหม่หรือได้รับมอบหมายงานใหญ่ที่ต้องใช้ความสามารถและความเด็ดขาดการแข่งขันในสายงานจะดุเดือดแต่ดาวอังคารจะทำให้คุณมีชัยเหนือคู่แข่งหมอช้างกล่าวไว้ว่าการทำงานต้องใช้พลังความกล้าและการตัดสินใจที่ชัดเจนหากลังเลจะพลาดโอกาสสำคัญขณะที่หมอลักษณ์เตือนว่างานจะเหนื่อยหนักแต่ผลลัพธ์จะคุ้มค่า หลักโหราศาสตร์ไทยการงานของชาวราศีเมษได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารดาวประจำตัวและดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการงานหากดาวอังคารและดาวเสาร์โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีเช่นอยู่ในภพกัมมะการงานหรือภพลาภะโชคลาภจะส่งผลให้การงานก้าวหน้าได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้ทำงานที่ท้าทายและมีความสำคัญแต่หากดาวทั้งสองดวงโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสียอาจทำให้เกิดปัญหาในการทำงานมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาหรือต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ไม่คาดฝัน มุมมองหมอช้าง หมอช้างกล่าวว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่มีไฟในการทำงานสูงมีความทะเยอทะยานและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคซึ่งเป็นข้อดีที่ทำให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ง่ายอย่างไรก็ตามชาวราศีเมษควรเรียนรู้ที่จะทำงานเป็นทีมและควบคุมอารมณ์ของตนเองเพราะบางครั้งความใจร้อนอาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับผู้อื่นได้หมอช้างแนะนำให้ชาวราศีเมษเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเพื่อให้การทำงานราบรื่นยิ่งขึ้น มุมมองหมอลักษณ์หมอลักษณ์มองว่าชาวราศีเมษเป็นนักบุกเบิกและผู้สร้างสรรค์เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การเป็นผู้นำหรือการเป็นเจ้าของกิจการเองหมอลักษณ์แนะนำให้ชาวราศีเมษใช้ความสามารถและพลังงานที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆและไม่ควรกลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในการทำงาน แนวโน้มทั่วไป ชาวราศีเมษมักจะประสบความสำเร็จในสายงานที่ต้องใช้ความกล้าหาญการเป็นผู้นำหรือการตัดสินใจที่รวดเร็วเช่นผู้ประกอบการทหารตำรวจนักกีฬาหรืออาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมมีความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีแต่บางครั้งอาจขาดความรอบคอบในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆควรเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นและใช้ทักษะการสื่อสารให้เป็นประโยชน์ สาม ด้านโชคลาภ ช่วงนี้ถือว่ามีดาวพฤหัสส่งเสริมดวงชะตาทำให้มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาไม่ขาดอาจเป็นการได้ของฟรีได้เงินคืนหรือเจอโอกาสที่ไม่คาดคิดหมอช้างมองว่าเป็นโชคแบบไม่ตั้งใจเช่นมีคนช่วยเหลือหรือเจอทางออกในปัญหาการเงินที่คิดว่าตันแล้วหมอลักษณ์เสริมว่าหากทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเด็กยากไร้หรือร่วมถวายทุนการศึกษาจะเสริมโชคลาภให้เด่นยิ่งขึ้น หลักโหราศาสตร์ไทยโชคลาภของชาวราศีเมษได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนโชคลาภและดาวราหูดาวเจ้าเรือนวินาศ หากดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีจะส่งผลให้มีโชคมีลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝันมีโอกาสได้เงินทองของมีค่าหรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แต่หากดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสียหรือดาวราหูโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลร้ายอาจทำให้โชคลาภหดหายมีเรื่องเสียเงินหรือถูกหลอกลวงได้ มุมมองหมอช้างหมอช้างเตือนว่าชาวราศีเมษไม่ควรคาดหวังโชคลาภจากการเสี่ยงโชคมากเกินไปควรเน้นการทำมาหากินด้วยความสามารถของตนเองมากกว่าหากมีโชคลาภเข้ามาถือเป็นผลพลอยได้ไม่ควรยึดติดกับมันมากเกินไปและควรระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวงควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภ มุมมองหมอลักษณ์หมอลักษณ์กล่าวว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่มีเซนส์ในการเสี่ยงโชคค่อนข้างดี แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงดาวในช่วงนั้นๆด้วยหากดวงดาวส่งเสริมก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่แต่หากดวงดาวไม่ส่งเสริมก็ไม่ควรฝืนหมอลักษณ์แนะนำให้ชาวราศีเมษทำบุญทำทานบ่อยๆเพื่อเสริมบารมีและเปิดทางให้โชคลาภเข้ามา แนวโน้มทั่วไป ชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากการลงทุนหรือจากการทำธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะเสียเงินได้ง่ายเช่นกันหากขาดความรอบคอบควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนหรือเสี่ยงโชคและควรพึ่งพาความสามารถของตนเองมากกว่าการพึ่งโชคชะตาเพียงอย่างเดียวการทำบุญสวดมนต์และปฏิบัติธรรมจะช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภได้ สี่ ด้านความรัก สำหรับคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจผ่านการทำงานหรือการเดินทางความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาไม่ใช่รักแรกพบแต่จะมั่นคงส่วนคนมีคู่ต้องระวังเรื่องการใช้อารมณ์เพราะดาวอังคารในดวงชะตาแรงทำให้ชาวเมษบางครั้งพูดโดยไม่คิดจนอีกฝ่ายน้อยใจ หลักโหราศาสตร์ไทยความรักของชาวราศีเมษได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักหากดาวศุกร์โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีเช่นอยู่ในภพปัตตนิคู่ครองหรือพระพลาภะโชคลาภจะส่งผลให้ความรักสมหวังมีคู่ครองที่ดีมีความรักที่มั่นคงและมีความสุขแต่หากดาวศุกร์โคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสียเช่นอยู่ในภพริอุปสรรคหรือภพวินาศเสียหายอาจทำให้เกิดปัญหาความรักมีความขัดแย้งกับคนรักมีรักสามเศร้าหรือต้องเลิกรากันไป มุมมองหมอช้าง หมอช้างกล่าวว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามแต่ก็เป็นคนที่ไม่ชอบการผูกมัดและมีความเป็นตัวของตัวเองสูงซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้หมอช้างแนะนำให้ชาวราศีเมษเรียนรู้ที่จะประนีประนอมและให้ความสำคัญกับคนรักมากขึ้นเพื่อให้ความสัมพันธ์มั่นคงและยั่งยืน มุมมองหมอลักษณ์หมอลักษณ์มองว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่มีความรักที่ร้อนแรงมีความกระตือรือร้นและทุ่มเทให้กับความรักอย่างเต็มที่แต่บางครั้งก็อาจใจร้อนและเอาแต่ใจซึ่งอาจทำให้คนรักรู้สึกอึดอัดได้หมอลักษณ์แนะนำให้ชาวราศีเมษใช้ความเข้าใจและความอดทนในการประคับประคองความรักและไม่ควรใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเรื่องความรัก แนวโน้มทั่วไปชาวราศีเมษเป็นคนที่มีความโรแมนติกและต้องการความรักที่เร่าร้อนและตื่นเต้นมักจะตกหลุมรักง่ายและพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับความรักอย่างเต็มที่แต่ก็มีความเบื่อหน่ายง่ายเช่นกันหากความรักไม่เป็นไปตามที่คาดหวังควรเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากันและให้เกียรติซึ่งกันและกันความสัมพันธ์จะมั่นคงและยั่งยืนเมื่อชาวราศีเมษพบคนที่เข้าใจและยอมรับในความเป็นตัวของตัวเอง ห้า ด้านการทำธุรกิจ ธุรกิจของชาวราศีเมษอยู่ในช่วงที่สามารถขยายตัวได้โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสารหรือการค้าขายออนไลน์ดาวพุธหนุนส่งให้การเจรจาต่อรองสำเร็จหมอช้างบอกว่านี่เป็นโอกาสทองสำหรับการลงทุนหรือจับคู่ธุรกิจ ส่วนหมอลักษณ์แนะนำให้ชาวเมษวางแผนอย่างรอบคอบและควรตรวจสอบคู่ค้าให้ชัดเจนเพราะอาจมีปัญหาการผิดนัดหรือการหลอกลวงเกิดขึ้น หลักโหราศาสตร์ไทยการทำธุรกิจของชาวราศีเมษได้รับอิทธิพลจากดาวพุธดาวเจ้าเรือนการค้าและดาวอังคารดาวประจำตัวหากดาวพุธและดาวอังคารโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีจะส่งผลให้การทำธุรกิจประสบความสำเร็จมีการขยายกิจการมีกำไรดีมีหุ้นส่วนที่ดีและได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าแต่หากดาวทั้งสองดวงโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสียอาจทำให้เกิดปัญหาในการทำธุรกิจมีการแข่งขันสูงมีการขาดทุนหรือถูกโกงได้ มุมมองหมอช้าง หมอช้างแนะนำว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และกล้าได้กล้าเสียเหมาะกับการทำธุรกิจของตนเองแต่ควรมีการวางแผนธุรกิจที่ดีมีการศึกษาตลาดและมีการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างรอบคอบไม่ควรใจร้อนในการตัดสินใจเรื่องธุรกิจและควรสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้าและลูกค้า มุมมองหมอลักษณ์หมอลักษณ์กล่าวว่าชาวราศีเมษมีความเป็นผู้นำสูงมีวิสัยทัศน์กว้างไกลและไม่กลัวที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับการทำธุรกิจหมอลักษณ์แนะนำให้ชาวราศีเมษใช้ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการบุกเบิกตลาดใหม่ๆหรือสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และบริการที่ไม่เหมือนใครเพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับธุรกิจ แนวโน้มทั่วไป ชาวราศีเมษมีศักยภาพสูงในการเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จเหมาะกับธุรกิจที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การเป็นผู้นำการตัดสินใจที่รวดเร็วหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมและการบริการมักจะมีความสามารถในการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่ไม่เหมือนใครแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการลงทุนที่มากเกินไปหรือการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นควรมีการศึกษาข้อมูลและวางแผนอย่างรอบคอบก่อนที่จะเริ่มต้นธุรกิจ หก ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน ในเรื่องการเสี่ยงโชคชาวราศีเมษมีดาวโชคลาภพอสมควรแต่ไม่ได้หมายถึงการได้รางวัลใหญ่ในทันทีโอกาสได้เลขเด็ดมักมาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดของตนเองหมอช้างชี้ว่าหากจะเสี่ยงโชคควรซื้อในจำนวนพอดีไม่มากเกินไป ส่วนหมอลักษณ์บอกว่าดวงชาวเมษอาจมีโชคจากการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นพระพิฆเนศหรือหลวงพ่อดังที่อยู่ใกล้บ้าน หลักโหราศาสตร์ไทยการถูกหวยหรือการได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝันมักเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนโชคลาภและดาวมฤตยูดาวเจ้าเรือนที่สิบสองซึ่งเป็นภพแห่งความลับและสิ่งที่ไม่คาดฝัน หากดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมกันอาจมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่แต่หากดาวทั้งสองดวงโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสียหรือมีดาวบาปเคราะห์เข้ามาแทรกอาจทำให้ผิดหวังหรือเสียเงิน มุมมองหมอช้างหมอช้างย้ำเตือนว่าการถูกหวยเป็นเรื่องของโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคลไม่ได้ขึ้นอยู่กับราศีเพียงอย่างเดียวควรเน้นการทำบุญทำทานและการสร้างกรรมดีเพื่อเสริมบารมีและเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาหากมีการเสี่ยงโชคควรเสี่ยงอย่างพอประมาณไม่ควรทุ่มเทเงินทั้งหมดไปกับการเสี่ยงโชค มุมมองหมอลักษณ์หมอลักษณ์กล่าวว่าชาวราศีเมษมีดวงที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกหวยรวยเงินล้านทุกคนหมอลักษณ์แนะนำให้ชาวราศีเมษทำบุญทำทานบ่อยๆเช่นการบริจาคเงินให้วัดโรงพยาบาลหรือมูลนิธิต่างๆเพื่อเสริมดวงด้านโชคลาภและเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตนเอง แนวโน้มทั่วไป ชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคอยู่บ้างแต่ไม่ควรคาดหวังมากเกินไปควรพึ่งพาความสามารถของตนเองในการหาเงินมากกว่าการทำบุญทำทานการสวดมนต์และการปฏิบัติธรรมจะช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภและทำให้จิตใจสงบการถูกหวยรวยเงินล้านเป็นเรื่องของวาสนาแต่การสร้างฐานะด้วยความมานะพยายามย่อมมั่นคงกว่า เจ็ด ด้านชีวิต ชีวิตโดยรวมของชาวราศีเมษในช่วงนี้มีความมั่นคงขึ้นกว่าที่ผ่านมาแม้จะมีความเหน็ดเหนื่อยจากงานและภาระแต่ก็เป็นพลังที่ทำให้เกิดการเติบโตหมอช้างบอกว่าช่วงนี้เป็นจังหวะของการเรียนรู้และสร้างอนาคตใหม่ส่วนหมอลักษณ์มองว่าชาวเมษจะได้เจอผู้ใหญ่หรือคนมีอำนาจช่วยเหลือทำให้ชีวิตเดินหน้าอย่างมั่นคง หลักโหราศาสตร์ไทยชีวิตโดยรวมของชาวราศีเมษได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารดาวประจำตัวหากดาวอังคารโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีจะส่งผลให้ชีวิตมีความสุขความสำเร็จมีสุขภาพแข็งแรงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างและมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่หากดาวอังคารโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสียอาจทำให้ชีวิตมีอุปสรรคมีปัญหาด้านสุขภาพมีความขัดแย้งกับผู้อื่นหรือต้องเผชิญกับเรื่องร้ายๆมุมมองหมอช้าง หมอช้างกล่าวว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมีพลังงานล้นเหลือและชอบความท้าทายซึ่งเป็นข้อดีที่ทำให้ชีวิตไม่น่าเบื่ออย่างไรก็ตามชาวราศีเมษควรเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายและให้เวลาพักผ่อนกับตนเองบ้างเพื่อรักษาสมดุลของชีวิตหมอช้างแนะนำให้ชาวราศีเมษหันมาสนใจเรื่องสุขภาพและการออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงและใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ มุมมองหมอลักษณ์หมอลักษณ์มองว่าชาวราศีเมษเป็นนักสู้ผู้กล้าหาญไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆในชีวิตหมอลักษณ์แนะนำให้ชาวราศีเมษใช้ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่มีอยู่ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตของตนเองและผู้อื่นไม่ควรท้อแท้เมื่อเจอปัญหาและควรเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง แนวโน้มทั่วไป ชีวิตของชาวราศีเมษมักจะเต็มไปด้วยการผจญภัยและความตื่นเต้นมีความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตมักจะได้รับความชื่นชมและยอมรับจากคนรอบข้างจากความกล้าหาญและความเป็นผู้นำแต่บางครั้งก็อาจมีความใจร้อนและหุนหันพลันแล่นซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาได้ควรเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์และใช้สติในการตัดสินใจการเดินทางการผจญภัยและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะช่วยเติมเต็มชีวิตของชาวราศีเมษ แปด ด้านเสี่ยงโชคชะตา ในเชิงของการเสี่ยงโชคชะตาไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใหม่ๆหรือการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จแต่ต้องใช้ความรอบคอบดาวเสาร์ยังคงทดสอบอยู่จึงต้องไม่ใจร้อนหมอช้างบอกว่าหากมีการเสี่ยงแบบวางแผนจะให้ผลดีส่วนหมอลักษณ์ชี้ว่าหากตัดสินใจด้วยความโลภจะเจอความเสียหายหนัก หลักโหราศาสตร์ไทยการเสี่ยงโชคชะตาในที่นี้หมายถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตที่อาจส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่ออนาคตซึ่งจะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนกรรมและดาวราหูดาวเจ้าเรือนวินาศ หากดาวเสาร์และดาวราหูโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีจะส่งผลให้การตัดสินใจครั้งสำคัญเป็นไปในทางที่ดีนำมาซึ่งความสำเร็จและความก้าวหน้าแต่หากดาวทั้งสองดวงโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสียอาจทำให้การตัดสินใจผิดพลาดนำมาซึ่งความเสียหายหรือความล้มเหลว มุมมองหมอช้างหมอช้างกล่าวว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่มีความกล้าหาญในการตัดสินใจแต่บางครั้งก็อาจขาดความรอบคอบหมอช้างแนะนำให้ชาวราศีเมษพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตควรปรึกษาผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์เพื่อขอคำแนะนำและไม่ควรเชื่อใจใครง่ายๆในช่วงที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ มุมมองหมอลักษณ์หมอลักษณ์มองว่าชาวราศีเมษเป็นนักบุกเบิกและผู้กล้าหาญซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีในการเสี่ยงโชคชะตาแต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความมีสติและรอบคอบหมอลักษณ์แนะนำให้ชาวราศีเมษใช้สัญชาตญาณและความกล้าหาญที่มีอยู่ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตแต่ก็ควรฟังเสียงจากคนรอบข้างบ้างเพื่อประกอบการพิจารณา แนวโน้มทั่วไป ชาวราศีเมษมีแนวโน้มที่จะกล้าเสี่ยงในการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตซึ่งอาจนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หรือความล้มเหลวที่คาดไม่ถึงควรใช้สติปัญญาและความรอบคอบในการตัดสินใจไม่ควรใช้อารมณ์หรือความหุนหันพลันแล่นการศึกษาข้อมูลให้รอบด้านการปรึกษาผู้รู้และการทำบุญทำทานจะช่วยเสริมดวงและลดความเสี่ยงในการตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิต สรุป ชาวราศีเมษเป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงในทุกด้านของชีวิตแต่ก็มีข้อควรระวังเช่นกันควรใช้พลังงานและความกล้าหาญที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตแต่ก็ควรเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์มีความรอบคอบและรู้จักผ่อนคลายเพื่อให้ชีวิตมีความสุขและสมดุล เครื่องรางนำโชคราศีเมษ ชาวราศีเมษเกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน สิบสาม พฤษภาคมเป็นราศีธาตุไฟมีนิสัยกล้าหาญมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ง่ายๆแต่บางครั้งใจร้อนและมักเสี่ยงดวงแบบไม่ทันคิดดังนั้นเครื่องรางที่จะช่วยเสริมให้ดวงชะตาแข็งแรงและดึงดูดทั้งเงินทองโชคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในชีวิตได้แก่ หนึ่ง ตะกรุดมหาโภคทรัพย์ เชื่อว่าจะช่วยดึงดูดเงินทองโชคลาภและช่วยปกป้องไม่ให้ทรัพย์รั่วไหล ชาวราศีเมษพกไว้ติดตัวจะช่วยให้ทำมาค้าขึ้นเงินทองหมุนเวียนดี สอง จี้พญาครุฑ พญาครุฑเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจบารมีและความสำเร็จ ใครที่ทำงานด้านการเงินการเจรจาหรือต้องใช้เครดิตความน่าเชื่อถือจะได้พลังเสริมจากครุฑ สาม เหรียญหลวงปู่ทวด เครื่องรางที่ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองภัยและดึงดูดโชคลาภเข้ามา โดยเฉพาะคนที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อหวยมักมีเกณฑ์ถูกใหญ่ สี่ ปี่เซียะ สัญลักษณ์แห่งการเรียกเงินทองโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายและไม่รั่วไหลออก วางบนโต๊ะทำงานหรือพกเป็นกำไลจะช่วยให้การเงินมั่นคงขึ้น ห้า แหวนพลอยแดง โกเมนหรือทับทิม เสริมพลังไฟของราศีเมษเพิ่มความมั่นใจบารมีและดึงดูดโชคลาภ ยังเชื่อว่าจะช่วยปรับอารมณ์ให้เย็นลงลดความใจร้อน สีมงคลราศีเมษ สีที่ช่วยเสริมพลังชีวิตโชคลาภการเงินและความสำเร็จได้แก่ สีแดง สื่อถึงพลังความกล้าความก้าวหน้าเสริมดวงการเงินและการเสี่ยงโชค สีทอง เรียกทรัพย์สินเงินทองโชคลาภและความรุ่งเรือง สีเขียวมรกต เสริมความมั่นคงในธุรกิจและช่วยให้เงินทองไหลมาเทมา สีส้มอ่อน เพิ่มพลังบวกความสดใสและช่วยเปิดดวงโชคลาภ เคล็ดลับเสริมดวง ควรบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำราศีเช่นพระปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระประจำวันอังคาร ดาวอังคารคือดาวประจำราศีเมษ จะช่วยเสริมบารมีกำลังใจและโชคลาภ พกเครื่องรางคู่กับการเลือกใช้เสื้อผ้ากระเป๋า หรือเครื่องประดับที่มีสีมงคลจะช่วยเสริมพลังดวงชะตาให้โดดเด่นยิ่งขึ้น เลขชุดเสริมโชค สามสิบเก้า เก้าสิบสาม ดึงดูดโชคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ห้าสิบเก้า เก้าสิบห้า เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ แปดสิบเก้า เก้าสิบแปด เสริมโชคใหญ่เงินก้อนโต สิบสาม สามสิบเอ็ด เสริมพลังชีวิตกล้าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เก้าร้อยสามสิบห้า สามร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แปดร้อยสิบเก้า เลขชุดมงคลที่ใช้เสริมการเงินและโชคลาภ เคล็ดลับการใช้เลขมงคล ใช้เป็นเลขเบอร์โทรเลขท้ายบัญชีธนาคารเลขทะเบียนรถหรือเลขห้องจะช่วยเสริมพลังดวงชะตา เวลาเสี่ยงโชคลองนำเลขมงคลเหล่านี้ไปปรับใช้กับวันเกิดอายุหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจะมีโอกาสได้โชคมากขึ้น ท้ายที่สุดนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาประจำตัวและบารมีแห่งดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำราศีเมษได้โปรดปกปักคุ้มครองทุกท่านที่เกิดในราศีเมษให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตต่อจากนี้ไปขอให้ทุกสิ่งที่เคยติดขัดได้ถูกปลดล็อกออกไปอย่างราบรื่น ขอให้ท่านทั้งหลายประสบพบเจอกับความมั่นคงในหน้าที่การงานทำสิ่งใดก็สำเร็จสมปรารถนาได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีและมีเส้นทางชีวิตที่ก้าวเดินอย่างมั่นคงและสง่างาม ในเรื่องการเงินขอให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดมือเงินเล็กเงินน้อยกลายเป็นเงินก้อนใหญ่มีเงินใช้มีเงินเก็บมีเงินลงทุนมีโชคใหญ่เข้ามาโดยไม่คาดคิดคาดฝันจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเจรจาค้าขายประสบความสำเร็จได้ผลกำไรงามและมีแต่คนยื่นโอกาสดีๆให้กับชีวิตด้านความรักขอให้พบเจอคนที่จริงใจรักแท้ที่มั่นคงหรือถ้ามีคู่แล้วขอให้ความรักอบอุ่นราบรื่นเข้าใจกันมากขึ้นเติมเต็มชีวิตให้สมบูรณ์และเป็นพลังให้กันและกันก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแรง ด้านสุขภาพขอให้มีพลังชีวิตที่แข็งแรงสดชื่นปราศจากโรคภัยอุปสรรคใดๆที่เคยทำให้ร่างกายอ่อนแอขอให้หายไปสิ่งใดที่อ่อนล้าขอให้กลับมากระปรี้กระเปร่าพร้อมสู้พร้อมลุยกับทุกความฝัน และโดยเฉพาะด้านโชคลาภขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านได้พบเจอกับเลขดีเลขมงคลได้โชคใหญ่จากสลากหรือการเสี่ยงดวงได้รับทรัพย์ก้อนโตที่ไม่คาดคิดเงินแสนเงินล้านหลั่งไหลเข้ามาอย่างเป็นปาฏิหาริย์ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติมีปะ